ทุกเรื่องในโรงเรียนสอนเรื่องคุณธรรม มีสิ่งหนึ่งที่นักเรียนต้องระมัดระวังแล้วก็ต้อง เอาใจใส่ในเรื่องของการล้างมือก๊อกน้ำโรงเรียนแรงมากถ้าเราเปิดแรงปุ๊บอย่างเงี้ย หนึ่ง ไม่ประหยัด ฟุ่มเฟือย แล้วก็อาจจะเกิดเสื้อผ้าเปียกได้ฉะนั้นการล้างมือ มีสบู่ทุกครั้งล้างมือแล้วก็เปิดทีละน้อยเบาๆนะเปิดเบาๆนะแล้วก็ อย่างน้อยหนึ่งเราประหยัดสองไม่ให้ฟุ่มเฟือยล้างมือให้ครบ7ขั้นตอนอย่างนี้ให้สะอาด นะฝากนักเรียน ทุกคนนะช่วยกัน ล้างมือเปิดน้ำเบาๆให้ประหยัดแล้วก็อาจจะไม่เกิดอันตรายกับนักเรียน